พามาชม ฤาษีผสมนะคะ เพิ่งไปช็อปมาจากคลอง15 อันนี้ ยังไม่ได้ เปลี่ยนกระถางลงกระถางเลยนะคะ อันนี้ไม่ใช่สีใหม่อะไร มันพอมีอยู่แล้ว แต่ว่ามันน้อยก็เลยอยากจะมาขยายเยอะๆนะคะ อันนี้ ที่ซื้อมาเนี่ยคือถุงละ10 บาทเท่านั้นเองนะคะ ไม่แพงเลย แต่สีอย่างสีส้มหรือว่าสีชมพู อะไรมากๆชมพูเยอะๆ อันนี้เราก็ไม่มีนะคะ ม่วง นะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็น รอบเป็นสีเขียว สีเขียวถัดมาก็เป็นเหลือง แล้วก็ชมพูอยู่ตรงกลางค่ะ ถ้าเกิดใบแก่แล้วก็จะมี ชมพูแบบแผ่ออกมาอย่างนี้ด้วย นะคะ สวยมากเลยค่ะ ของจริงสวยมากเลย แล้วก็ เนี่ยสีต่อมา สีนี้ก็คือมีอยู่แล้วแต่มีซื้อคราวก่อนเนี่ยซื้อมาแค่ถุงเดียวค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นขอบเขียวเหมือนเดิม แต่ข้างในจะเป็นน้ำตาล แล้วก็มีเส้นข้างในเป็น สีชมพูนะคะ สวยมาก สวยมาก อันนี้ก็สวย เนี่ยค่ะ บางไอ้นี่ก็คือจะชมพูเยอะเนี่ยค่ะ อันนี้คือเหมือนกัน จะชมพูเยอะขึ้น นะคะ เดียวกัน แต่โดนแสงน้อย โดนแสงมาก มันก็จะต่างกันค่ะ อันนี้คือที่เดิมที่เคยซื้อมาแต่อันเนี้ยไม่ได้ พอเอาใส่ แล้วก็ไม่ได้นี่เลย อันนี้ก็คือเป็นไอ้นี่เดียวกันนะคะ แต่ว่าอยู่ในสแลนค่ะ อยู่ในสแลน อยู่ในร่มค่ะ แต่ว่านานแล้วนะคะ อันนี้ เนี่ยค่ะ เราซื้อมา ขอบมันก็จะน้อย เนี่ยค่ะ ส่วนอันนี้คือของเก่านะคะ ของเก่าที่ซื้อมาจากคลอง15นี่แหละ แล้วก็ใส่ ขยายไว้แค่นี้ คือตายเยอะเลยค่ะ ช่วง หน้าหนาวเนี่ยตายเยอะเลย มันเน่า มันเน่า ก็นี่ค่ะ อันนี้สีใหม่ อันเนี้ยยังไม่เคยมี นะคะ มันจะกระจ่างกว่า มันสวยคนละแบบ ดูเปรียบเทียบค่ะ คล้ายกันเลย คล้ายกันเลย แต่ไม่ใช่ แต่คนละตัวค่ะ นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือเรามีของเดิมอยู่ที่ร้านนะคะ แต่อันนี้เราซื้อมาเพิ่มที่บ้าน อันนี้จะเป็นสีออก น้ำตาลแดง นะคะ น้ำตาลแดง ถ้าเกิดว่า อยู่ในร่มก็จะมีเนี่ยค่ะ มันก็จะมีเขียวมาปะปลาย แต่คือมันจะเขียวน้อยนะคะ ส่วนอันนี้มันจะเขียวเยอะกว่า คือคนละตัวนะคะ แต่ว่าใบเนี่ย ลักษณะใบอะเหมือนกันค่ะ ใบจะบางกว่าพวกนี้ นะคะ ใบจะบางกว่า อันนี้คือเราก็ซื้อครั้งที่แล้ว นะคะ ใบจะบาง อันนี้ก็คือใบบาง ใบบางนะคะ เป็นคล้ายๆผีเสื้อ แต่เขาจะมีสีพวกนี้เยอะกว่า มันแดงน้อยกว่า นะ แล้วก็นี่นะคะ อันนี้สีใหม่เรายังไม่เคยมี ก็ซื้อมาเดี๋ยวเราจะมาขยาย อันนี้ใบเล็กๆ แล้วก็ใบบางนะคะ ใบเล็กๆ ใบบาง เขามีชื่อแต่ว่ายังไม่ได้ไปดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะข้างหลัง เขาจะเป็นชมพูกลีบบัวนะคะ หลังใบจะเป็นชมพูกลีบบัวสวยมากเลยค่ะ และอันนี้เราก็ยังไม่เคยมี เราก็ยังไม่เคยมีนะคะ ตัวนี้ ของจริงสีสวยมากนะ แล้วก็ก้านแดง คือพวกเนี้ยที่ซื้อมันก้านจะแดง เนี่ยค่ะ ก้านแดง ต้นเนี่ยแดง แดงทั้งต้นเลย มันจะเป็นแดงแบบ แดงเลือดหมู นะคะ ส่วนอันนี้จะแดงชมพูกว่านะคะ แดงชมพูกว่า แต่ก็สีใกล้เคียงกันนะลำต้น เนี่ย อันนี้แดง เลือดหมูเหมือนกัน เลือดหมูแต่ออกน้ำตาลเยอะกว่านะคะ ออกน้ำตาลเยอะกว่า ใบเขาก็จะสวยค่ะ แต่ว่ามันใบมันเล็ก เนี่ยค่ะ ไม่ค่อยมีใบใหญ่ แต่ต้องเลี้ยงอีกนาน ต้องเลี้ยงอีกพักหนึ่ง นะคะ แต่ตอนเนี้ยถ้าจะตัด แยก นะคะ ในแต่ละถุงเนี่ย 10 บาทเนี่ย เขาก็ 1 2 3 4 นะคะ มีประมาณ 4 อันนี้ประมาณ3นี้ประมาณ3นี่ประมาณ3นี่4อันนี้ก็4 2 3อันนี้5ค่ะ อันนี้5ใบมันจะเล็กอันนี้3นี่4นะคะ ก็คือสามารถแยกต้นมาแล้วก็ตัดต้นได้ แต่ช่วงนี้ยัง ลงที่ร้านอยู่ คือที่ร้านเนี่ยก็คือ เอาไม้มาหลายตัวจากคลอง15นะคะ ก็ยังลงอยู่ยังไม่เสร็จค่ะ เอามะเขือมาลงให้นางด้วย เพราะนางอยากได้มะเขือกับกะเพราโหระพาเอาไว้ข้างร้านเลย อันนี้ก็ตัวสีใหม่ อันนี้เราก็ยังไม่มีเหมือนกัน แต่เรามีที่มันคล้ายๆกันนะคะ ที่เขา เนี่ยที่คล้ายๆกันคือเรามีคล้ายๆสีอย่างนี้เนาะ แต่ว่า เราได้มาจากวัด อันนั้นนะเราได้มาจากวัดนะคะ นะรู้สึกสีนี้ก็จะมีที่วัด สีนี้ก็จะมีที่วัดเนาะ แต่ว่าที่บ้านเราไม่มี พอเราไปที่คลอง15ก็มี ที่วัดที่เราไปประจำอะนะคะ เขา มีปลูกไว้แล้วก็ต้นใหญ่งามมากเลย เป็นกอหลายกอมากเลย คือมีญาติโยมที่เขาชอบแล้วเขาเอามาปลูกไว้อะค่ะ เต็มเลย ตัวนี้ก็มี แต่เราก็ อันนี้เราก็ไปได้มาจากคลอง15ค่ะ นี่นะคะ วางในร่มอะค่ะ มันอยู่ร่ม ก็จะเป็นอย่างนี้ เนี่ยค่ะ ที่เรามี ที่เราบอกว่าเรามีเนาะ แล้วเรา ก็คือเนี่ยค่ะ มันจะคล้ายๆกับต้นนี้ นี่ค่ะ คือใบมันจะเหมือนกันเลย ใบเหมือนกันเลย แต่มันคนละสีเห็นไหมคะ แต่ว่าสี ตัวเนี้ยค่ะ ที่เรามีอยู่ก่อนเนี่ยค่ะ คือได้มาจากคลอง15ครั้งก่อนเนี่ย ก็คือมันมีสิทธิ์ที่จะเป็นสีคล้ายๆกับ ต้นสีส้ม สีส้มเหลืองที่ให้ดูเมื่อกี้นะคะ เพียงแต่ว่ามันอยู่ในร่มค่ะ มันอยู่บนสแลนนะคะ มันอยู่บนสแลน มันก็เลยเป็นสีอย่างนี้ สีมันก็เลยไม่ค่อยออกนะคะ มันก็เลยจะเขียวเยอะนะคะ อันนี้จะเห็นว่าคล้ายๆ แต่ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ตัว ใบคนละอย่างกัน มีเยอะมากค่ะ ฤาษีผสมมันมีหลายแบบ หลายสีหลายพันธุ์มาก นะคะ อันนี้ก็มีขายที่นี่แต่เราได้มาครั้งก่อนแล้วนะคะ เนี่ยใกล้เคียง นี่ค่ะ ตัวนี้คนละตัวนะ คนละตัวนะ ใบเล็กๆ ต้นเล็กๆ อันนี้จะตายง่าย จะแบบจะเน่าง่ายมากเลยค่ะ อันเนี้ย แต่ด้วยความที่เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อันนี้ก็มีที่ร้านค่ะ นะ ถ้าโดนแดดเยอะๆจะออกเหลืองกว่านี้นะคะ อันนี้เราอยู่ในสแลน เพราะว่ามันร้อนมาก คือโดนแดดมากแล้วก็คือดินจะแห้งมากเลยค่ะ อันนี้บีโกเนีย นี่บีโกเนียค่ะ บีโกเนีย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าโดนแดดนะคะ โดนแดดนะคะ สีมันจะออกอย่างนี้ แต่มันไม่ใช่สีนี้นะ มันคนละสี แต่มันใกล้เคียงค่ะ แต่ลักษณะใบเนี่ย มันจะเหมือนกัน จะใบเล็ก เล็ก เล็ก ใหญ่กว่ากันนิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะ ค่ะ แล้วก็ดูเป็น <chuckles> หอมปากหอมคอเนาะ แล้วเดี๋ยวไว้มาดูความคืบหน้าของสวนของป้านะคะ ว่าจะได้เยอะแค่ไหน เพราะว่าบางทีอะเราบางทีพอเราชำเราขยายพันธุ์แล้วอะ มันก็ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างอะค่ะ บางทีมันก็เนี่ย มันก็แห้งตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ บางทีแบบว่าได้มาตั้งหลายกิ่งแน่ ซื้อมาตั้งหลายกิ่งแน่ แต่ตายค่ะ ก็ต้องให้เพื่อนๆช่วยกันเนาะค่ะ ถ้าใครมีประสบการณ์อะไรช่วยคอมเมนต์ไว้ข้างล่างให้ป้าหน่อย เพราะว่าป้าก็ไม่ค่อยมีความรู้แต่ว่าชอบปลูกค่ะ ใจรัก ใจรัก <chuckles> ก็เลย เนี่ยค่ะ หมดไปแบบนี้ <chuckles> สามีก็จะบอกแอบหนีไปช้อปปิ้งคลอง15อีกแล้ว ขับรถไปไม่กลัวเหรอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลานก็จะบอก โอ้ยขับไปทำไมไม่กลัวเหรอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็นะคะ คนเดียวก็เฟี้ยวได้ คนเดียวก็อยากจะช้อปปิ้งค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้ก็ขอจบกันคลิปนี้เพียงแค่นี้เนาะ ยาวแล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อนะคะ ใครที่ยังไม่กด Subscribe ก็ Subscribe ให้ป้าหน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ